สวัสดีค่ะ วันนี้ปามจะมาสอนวิธีการแต่งหน้าไปเล่นน้ำนะคะ แต่งยังไงให้สวยเด้งทนค่ะ โดนน้ำสาดหลายๆรอบแล้ว แต่ว่าหน้ายังดูไม่หมองนะคะ หน้ายังดูสวยสดใสอยู่ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกปามจะลง baschi ค่ะในการปรับสีผิวให้สว่างใสขึ้น1ระดับนะคะ แล้วก็ครีมตัวนี้เนี่ยจะกันน้ำด้วย เทคนิคการเกลี่ยให้ครีมติดง่ายนะคะ อยู่ทนก็คือให้ใช้ฟองน้ำชุบน้ำเปียกหมาดเกลี่ยค่ะ มันจะทำให้ครีมเนี่ยติดทนมากยิ่งขึ้น แล้วก็เกลี่ยได้เนียนมากขึ้นค่ะ ในส่วนของคิ้วนะคะ เราก็ใช้แปรงตกแต่งขนคิ้วให้สวยงามก่อนค่ะ จากนั้นใช้ตัว Mille นะคะ ตัวที่เป็นเจล tattoo ค่ะในการเขียนคิ้วนะคะ เราจะเขียนแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วค่อยลอกออก แต่ถ้าเกิดใครอยากให้สีเข้มแล้วก็ติดทนมากยิ่งขึ้นก็ลองเขียนทิ้งไว้ทั้งคืนค่ะ แก้มวันนี้นะคะจะใช้ติ้นเป็นแบบน้ำค่ะ เพราะว่าเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ติดทนมากๆเลยค่ะ จากนั้นเรามาเซตหน้ากันด้วยแป้งฝุ่นนะคะ วันนี้ปามเลือกใช้ของ Covermark สีเหลืองนะคะ เพราะจะทำให้หน้าเนี่ยดูสว่างขึ้น เทคนิคการทาแป้งฝุ่นก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำหมาดๆในการทานะคะ จะทำให้แป้งกลืนติดไปกับเนื้อผิวได้ดีขึ้นค่ะ อายไลเนอร์นะคะจะใช้เป็นของ Etude ค่ะ เพราะว่าเวลามันทาแล้วแห้งมันจะกลายเป็นเนื้อฟิล์มนะคะ ซึ่งเวลาโดนน้ำเนี่ยมันจะไม่ละลายหลุดเป็นแพนด้านะคะ เวลาหลุดลอกก็คือดึงออกเป็นแผ่นได้เลย จากนั้นดัดขนตาแล้วปัดมาสคาร่า มาสคาร่าวันนี้ใช้ของ mistine ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาแห้งก็จะเป็นเนื้อฟิล์มเหมือนกันนะคะ โดนน้ำก็จะไม่ละลายเป็นแพนด้าค่ะ ในส่วนของปากนะคะ เราจะทาครีม baschi ก่อนเพื่อกลบสีปากคล้ำนะคะ แล้วก็ทำให้ tint เนี่ยทาไปแล้วสีออกมาดูนัวๆด้วยค่ะ แต่ถ้าใครคิดว่าทา tint เฉยๆแล้วดูสีมันเข้มสีมันแดงเกินไปก็ให้เอาลิปสีนูดนะคะ ทาทับอีกทีค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมหยิบแว่น หยิบปืนนะคะ แล้วก็ออกไปเล่นน้ำสงกรานต์กันให้สนุกได้เลยค่ะ